สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็เข้ามาสู่ EP ที่ 7 นะคะ EP ที่ 7 ก็จะเป็นการอัปเดต หลังจากที่ผ่าตัดมาครบ 2 เดือนนะคะ จริงๆก็ยังไม่ครบดีอีก 2 วัน เพราะว่าผ่าตัดวันที่ 11 วันนี้วันที่ 9 อีก 2 วันจะครบ 2 เดือนนะคะ ผ่าตัดไปแล้วเป็นยังไงกันบ้างหลังจากผ่านมา 2 เดือนใช่ไหมคะ ก็คือยังมีอาการเจ็บแผลอยู่นิดๆ ไม่ได้เจ็บแบบทรมานอะไรแบบนี้นะคะ แค่ว่าเรารู้สึกว่ามันมีแผลนั่นแหละค่ะ ยังมีอาการแบบว่าตึงนะคะ ยังไม่สามารถหันแบบปกติได้ คือหันได้ แต่ไม่กล้าหันแรง กลัวแผลฉีก จริงๆมันก็คงไม่ฉีกแล้วแหละ แต่เราก็คงกลัวไปเอง มันจะมีอาการแบบตึงรั้งอยู่นะคะ เนื่องจากแผลยาวมากอย่างที่บอกไปเนาะ ค่ะ แล้วก็ช่วงนี้จะงดใส่ผ้าพันคอเลยนะคะ ไปไหนข้างนอกก็ไปแบบเปิดเผย <laughs> จริงๆที่ใส่ก็อยากให้มันเป็นภาพที่คนอื่นเจอเราแบบสวยงามอย่างเงี้ย ก็ไม่ต้องโชว์แผลเยอะ เพราะอาจจะตกใจใช่ไหมคะ แต่ก็นั่นแหละค่ะ ตอนนี้พอใส่แล้วอ่ะ มันอาจจะไปเสียดสีที่แผล เลยรู้สึกแสบๆนิดนึงค่ะ ก็เลยกลัวว่า เอ๊ะ มันถลอกหรือเปล่าอะไรเงี้ย เพราะว่าผ้าไปสัมผัสแผลใช่ไหมคะ ก็เลยเปิดไว้ ปล่อยๆไว้ดีกว่า ก็เผื่อใครเห็นก็ถามได้นะ อยากถามก็ถามได้ ไม่เป็นไรเลยนะคะ ค่ะ โดยรวมแล้วเนี่ยก็ถือว่าฟื้นตัวได้ดีนะคะได้เร็วกว่าที่คิด คือสามารถออกไปข้างนอกได้ขับรถได้อะไรเงี้ยค่ะ เพียงแต่ว่ามันอาจจะไม่ได้ว่าเราทำงานหรืออะไรเงี้ยได้ตามปกติอะไรเงี้ย จะยังไม่ใช่เนาะ ไม่ได้มีเรี่ยวแรงเยอะขนาดนั้น ทำบ้างพักบ้างอะไรแบบนี้แบบไม่หักโหมนะคะ ค่ะ แล้วก็ถ้าเราสังเกตดูดีๆตรงใต้คางอย่างเงี้ย มันจะมีอาการยังบวมอยู่นะคะ ยังชาๆกดแล้วเจ็บนิดๆนะคะ แล้วก็ตรงเนี้ยเหมือนกับไม่เป็นไร แต่พอลงมาข้างล่างตรงนี้ก็จะพองๆอยู่ ดังนั้นอาการที่บวมตรงเนี้ยรู้สึกว่ามันไม่ได้ยุบลงไปเลย ยังไม่น้อยลง ไม่รู้ว่าอีกเดือนหนึ่งจะหายทั้งหมดหรือยังนะคะ อยากให้มันยุบ ไปเหมือนตอนปกติแต่ก็ไม่รู้ว่าใช้เวลาเท่าไหร่ ค่ะณตอนนี้2 เดือนก็คือเป็นแบบนี้เลยนะคะเผื่อใครที่กำลังจะผ่าตัด ก็บอกได้เลยว่าไม่ต้องกลัวนะเพราะว่ามันก็ไม่ได้แบบเจ็บมากแบบทนไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้าถามแนนจริงๆเนี่ยเป็นคนขี้กลัวกังวลอะไรเงี้ยถือว่ามัน เจ็บทนได้นะคะ เจ็บทนได้แบบไม่ได้เจ็บมากก็ถือว่าโอเคดีกว่าที่คิดเยอะมากค่ะ เพราะตอนแรกคิดว่าผ่าตัดแล้วจะต้องอย่างงู้นอย่างนี้อะไรเงี้ยแต่พอเราผ่าตัดเสร็จก็คือ มันดีกว่าที่คิดนะคะผ่าตัดไปก็ดีค่ะสบายใจดีไม่ต้องกลัวนะคะขอให้มีกำลังใจ สู้ผ่าเอามันออกไปซะที่เหลือก็กระบวนการถัดไปเนาะ อย่างที่บอกว่าตอนนี้ มะเร็งไทรอยด์ก็คือการรักษาคือการผ่าตัดแล้วก็การกลืนแร่ใช่ไหมคะ เราพูดกันมาหลายคลิปมากแต่เวลามันยังผ่านไปไม่นานเลยเนาะจริงๆเหมือนเราอยู่กับมันมานานมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะตอนนี้เพิ่งผ่าตัดไปด่านแรกเอง กำลังจะเข้าสู่ด่านที่2อาทิตย์หน้านะคะวันที่17อีกกี่วัน8วันเนาะ17จะต้องไปนอนโรงพยาบาลอีก3คืนเพื่อกลืนแร่รังสีไอโอดีน131นะคะต้องนอนประมาณ3คืน 3คืน4วันประมาณนี้เพื่ออะไร ก็เพื่อให้เอารังสีไอโอดีนไปจับเซลล์มะเร็งที่เหลือ คุณหมออธิบายให้เราเข้าใจง่ายประมาณอย่างนั้นเนาะว่าพอเราตัดออกไปแล้วเนี่ย มันอาจจะไม่หมดซะทีเดียวใช่ไหมคะอาจจะเหลือนิดๆหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เอารังสีเนี่ยไปจับ ทีนี้ระหว่าง การที่รอไปกลืนแร่ทำไมต้องนานหลายวันใช่ไหมคะมันจะต้องมีระยะในการที่เราหยุดยาฮอร์โมนมีระยะที่เราต้องควบคุมไอโอดีน 100% นะคะก็คือจะไม่สามารถกิน พวกอาหารทะเลอะไรอย่างเงี้ยเกลือไอโอดีนอะไรเงี้ยกินไม่ได้เนาะแล้วก็ไข่แดงก็กินไม่ได้นะคะช็อกโกแลตกินไม่ได้นมกินไม่ได้เนยกินไม่ได้เอาเป็นว่าใครที่เป็นเนาะ ก่อนกลืนแร่คือทำอาหารกินเอง คือปลอดภัยสุดเพราะเราไม่สามารถไปซื้อร้านไหนได้เลยเพราะว่าเครื่องปรุงมันจะมีไอโอดีนใช่ไหมคะ ต้องทำอาหารกินเองใครอยากได้เมนูก็ทักมาถามได้นะคะอันนี้ก็คือ ก็จะดัดแปลงอะค่ะเมนูปกติที่เรากินอะไรอย่างนี้ดีกว่าเมนูปกติที่เราทำเป็นนะคะเราแค่เอามาปรับให้ ลดการใช้เครื่องปรุงอะไรอย่างเงี้ยเนาะมันจะมีเครื่องปรุงแค่3อย่างที่ใช้ตอนนี้นะคะก็คือเกลือชมพูเนาะซอสฝาเขียวแล้วก็น้ำปลาเมกาเชฟเท่านั้นนะคะที่สามารถใช้ได้ อย่างอื่นใช้ไม่ได้เลยนะคะก็เนี่ยเอา3ตัวเนี้ยมาทำอาหารเมนูต่างๆก็สมมติคนชอบกินผัดกะเพราอย่างนี้ใช่ไหมคะก็ยังสามารถกินกะเพราหมูสับได้ตามปกตินะคะเพียงแต่ว่าเครื่องปรุงอ่ะจากที่เราอาจจะเคยใส่น้ำมันหอยใส่ไม่ได้สมมตินะบ้านไหนใส่น้ำมันหอยก็ใส่ไม่ได้ใส่ซีอิ๊วขาวยี่ห้อนั่นนู่นนี่อะไรเงี้ยก็ใส่ไม่ได้เราก็เปลี่ยนมาใส่ซอสฝาเขียวแทนอะไรเงี้ยค่ะ มันก็อร่อยเหมือนกันนะคะ <laughs> ก็จะได้ควบคุมไอโอดีนเหมือนคุณหมอเขาบอกว่าอยากให้ร่างกายเราโหยเยอะๆโหยไอโอดีนมั้งคะก็จะได้กลืนรังสีไอโอดีนไปจับมันคิดว่าประมาณนี้นะเพราะว่าอาหารให้เราต้องหลีกเลี่ยงไอโอดีน 100% เลย ค่ะ ตอนนี้ก็คือควบคุมอาหารมาตั้งแต่วันที่3นะคะเพื่อจะเข้าไปนอนที่โรงพยาบาลวันที่17ก็ประมาณ2อาทิตย์ก่อนหน้า เราก็ควบคุมตรงนี้ให้ดีเพื่อ17ยาเนี่ยมันจะได้เข้าไปทำลาย เซลล์มะเร็งนะคะให้หมดไปจากเราสักที นะคะแล้วก็ต้องงดฮอร์โมนไทรอยด์ประมาณเดือนหนึ่ง ก่อนที่เราจะเข้ารับการกลืนแร่นะคะอันนี้ก็งดมาตั้งแต่วันที่18ละค่ะ พองดฮอร์โมนไทรอยด์อะค่ะตอนที่เรากินฮอร์โมนน่ะ ถ้าฮอร์โมนเรากลับขึ้นมาในเวลาปกติจะรู้สึกเหมือนปกติ รู้สึก เขาเรียกว่าอะไรดีล่ะ ปกติ ร่าเริงสดใสได้รู้สึกมีเรี่ยวมีแรงอะไรเงี้ยแต่พอเราไม่กินอะค่ะมันก็จะรู้สึก ง่วงง่วงนอนเยอะง่วงเดี๋ยวก็ง่วงก็เพลีย อะไรเงี้ยมันก็ไม่มีแรงไปทำอะไรได้อย่างเต็มที่เหมือนเดิม แล้วก็มีอาการปวดแขนแบบ ปวดข้างใน ปวดจี๊ดๆข้างในบอกไม่ถูกเหมือนปวดในกระดูกอะไรเงี้ย มันมีอาการที่อาจจะเกิดขึ้นได้อะนะคะ แล้วก็มี หงุดหงิดง่ายบ้างเป็นบางครั้งแต่พอรู้ตัวว่าหงุดหงิดก็จะรีบดึงสติกลับมาว่า สงสัยเป็นอาการของที่เราขาดฮอร์โมนอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็จะมีนอย นอยคืออะไร อยู่ดีๆมันก็เศร้าโดยที่ไม่มีอะไรก่อนหน้าก็อยู่ปกติแต่ว่าบางทีมันก็รู้สึกเศร้าขึ้นมาอะไรเงี้ยบอกไม่ถูก ไม่ได้เป็นซึมเศร้านะคะไม่ได้เป็น แต่คือกลัวมากๆก็เลยเมื่อไหร่ที่รู้สึกหน่อยก็จะรีบแบบ หาอะไรทำหรือหาหนังตลกดูหรือ ฟังเพลงหรือทำอะไรให้มันหลุดจากอาการเนี่ยอาการเศร้าไม่สนุก เลยมันทำไมเศร้าก็ไม่รู้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าดูหนังเศร้าๆฉากเศร้าๆนี่น้ำตามาได้ง่ายๆเลยนะคะ แล้วก็เสียงค่ะการพูดเนี่ย เรา ถ้าทุกคนเคยได้ยินนั้นพูดคิดว่าเสียงนั้นปกติไหมคะ คือนั้นเสียงก็ค่อนข้างจะเกือบปกติละ เพียงแต่ว่า ก็ยังมีความแหบอยู่นิดๆ แล้วก็ไม่สามารถพูด เสียงสูงได้อย่างเงี้ยค่ะ ออกเสียงดังๆอ่ะไม่ได้ คือพูดในโทนปกติเลย ดังนั้นก็เลยยังร้องเพลงไม่ได้ เป็นอีกหนึ่ง อาการที่ <laughs> เศร้าใจนิดนึง ก็อาจจะเพราะว่ามันยังไม่หายอะเนาะ ที่เราจะเห็นว่ามันก็ยังบวมอยู่อะไรเงี้ย มันคงยังไม่หาย แต่ภาวนาว่าถ้ามันยุบหมดแล้ว จะสามารถร้องเพลงได้นะคะ อยากร้องเพลงมากๆเลย ไม่ได้เป็นคนร้องเพลงเพราะนะคะ แต่ว่าเพลงอ่ะมันเยียวยาจิตใจ มันทำให้เรารู้สึกผ่อนคลายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยอยากจะมีเสียงที่สามารถร้องเพลงได้ เดี๋ยวเรามาติดตามกันนะคะว่า หลังจากที่เราไปกลืนแร่แล้วจะเป็นยังไง ก็จะมาเล่าให้ฟังใน EP ถัดไปนะคะ วันนี้ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับทุกความห่วงใยเลย สวัสดีค่ะ